สวัสดีครับผมก็สวัสดีผู้ชมคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาพบกับ DIY เกษตรบ้านบ่าวกึ่มนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาชม บอนสีที่ผมผ่าหัวไว้นะครับผมนี่ก็จะเป็น บอนสีฮองเฮานะครับเพื่อนๆครับ มาดูกันเลยนะครับผมว่า บอนสีฮองเฮาที่ผมผ่าหัวไว้นะครับผมเขาจะ ออกยอดหรือยังนะครับผมว่าเขาจะแตกยอดหรือยังเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องด้วยกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ ผ่าหัวง่ายๆนะครับผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับผม บางท่านอาจจะใช้ดินภูเขาไฟนะครับผมนี่นะครับ ว้าว โอ้ นี่นะครับเขาออกมาหลายต้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ยังมี หลายหัวอยู่นะครับผมที่ยังไม่ออกนะครับผมก็ยังมีหลายชิ้นอยู่นะครับผมที่ยังไม่ออกนะครับ แต่ชิ้นที่ออกมานี่รู้สึกว่าจะ แตกยอดสูงยาวไวมากมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมในการผ่าหัวบอนสีฮองเฮานะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับผม รู้สึกว่าเขาก็จะแตก ทุกชิ้นเลยนะครับ นี่นะก็มีบางชิ้นที่ยังไม่ออกนะครับผม มี1 2 3 4 5 6 7 8 9มี อยู่9ชิ้นนะครับผมที่ยังไม่แตกยอดออกมาเนาะ นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเลี้ยงนะครับผมก็จะแบ่งนะครับในอนาคตเนาะ <laughs> ใครอยากได้ก็จองไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่นะครับบอนสีที่ สวนของผมนะครับก็มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับผมส่วนต้นนี้นะครับผมก็จะเป็น ลูกไม้นะครับผม ใบใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผมเป็นลูกไม้นะครับ หูเขานี่ห่างมากๆเลยเนาะ ส่วนสะดือเขาก็จะเป็น สีค้ำๆเขียวๆนะครับผมนี่นะครับกระดูกเขาก็จะเป็นสีเขียวเนาะ นี่ก็จะเป็นลูกไม้มาดูกอเขานะครับผมลูกเขาเยอะมากๆเลยเนาะผมยังไม่ได้แยกนะครับผมต้นนี้ นี่เนาะ ใครอยากได้ก็บอกได้เนาะ นี่นะครับผม ใครอยากได้ก็บอกเด้อนะครับ สวยงามมากๆเลยเนาะฟอร์มกอนะครับผม ใบเขาใหญ่มากนะครับผมเลี้ยงบอนสีใบใหญ่ทุกใบเลยเนาะดู นี่นะครับบัวแดง ดู ขนาดอีเหนานะครับผมนี่ใบ ใหญ่มากๆเลยเนาะ ดูแต่ละใบนะครับผม ดูฝ่ามือชั่ว โอ้โห นี่นะครับผมบอนสีที่ผมเลี้ยงไว้นอกตู้เนาะก็มีเลี้ยงไว้นอกตู้บ้างนะครับผมแล้วก็มีเลี้ยงไว้ อยู่ในตู้ปลาเนาะก็เป็นต้นบอนสีเบบีที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับผมก็จะมีหลายๆสายพันธุ์นะครับมี เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมดาหุ้มทองเนาะแล้วก็มีเศรษฐีพันล้านนะครับ ก็มีหลายๆต้นหลายๆสายพันธุ์เหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นอะไรนะผมก็จำไม่ได้เนี่ยต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรนะครับ ต้นอะไรนะ เพื่อนๆก็ไหนรู้ว่าชื่ออะไรพิมพ์บอกด้วยนะครับผม เขาก็จะมีหัวนะครับผม เนี่ยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนำชิ้นผ่าหัวบอนสีมาให้เพื่อนๆชมนะครับผม นี่นะครับผ่าหัวเมื่อวันที่ 28 เมษายนนะครับผมนี่นะครับ เพิ่งผ่าหัวไปเนาะก็ แตกยอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแตกหน่อออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับเต็มไปหมดเลยเนาะ ก็นำมาให้เพื่อนๆชมนะครับผมว่า วิธีผ่าหัวบอนสีใช้ขุยมะพร้าวนะครับผมก็ประสบความสำเร็จนะครับผมนี่เนาะรากของเขาก็ยาวแล้วนะครับ ก็แช่ด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับเพื่อนๆครับผมออกรากเร็วเหมือนกันเนาะออกยอดเร็วเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเนาะขอบคุณสำหรับคนรักบอนสีเลี้ยงให้มีความสุขนะครับผมชมแล้วก็มีความสุขไปเรื่อยๆนะครับเราเลี้ยงเราก็ได้ชมนะครับผมพอได้ชมแล้วเราก็มีความสุขนะครับผมในการเลี้ยงบอนสีขอบคุณมากๆเลยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ